สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ส่งรูปให้เรามาเป็น แบบในการวาดนะครับ ทีนี้อย่างตัวเส้นเนี่ยเราจะวาด ที่ทำไปสอง วิดีโอชุดชุดสองชุดนะครับ เราก็จะทราบถึงวิธีการดับนะครับ ส่วนครั้งนี้เราจะมาดูถึง วิธีการลงสีนะครับ คือในส่วนนี้ผมจะดับไปก่อนนะครับและส่วนของใบหน้านี่เราจะไม่วาดเป็นเส้นขีดเป็นเส้นขีดขีดอีกแล้วนะครับ เราจะวาดเป็นหน้าเต็ม ลักษณะหน้าเต็มลงหน้าเลย อย่างนี้นะครับ แล้วเราจะ ใช้ตัว เหมือนกับเดี๋ยวจะเริ่มที่ปากก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวที่ปากนี่เราจะดูว่าเขาจะ มีระดับปากบนกับปากล่างเราจะแยกกันนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการดราฟนะครับ ทีนี้เราก็นำตัว ปากเนี่ย copy ขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับ ก็มาชิ้นหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ ดาบตอนนี้เรายังเราไม่สามารถเพิ่มโหนดได้นะครับ เพราะว่าส่วนนี้นี่เราจะ นำมาเบนกับ ตัว แม่ที่อยู่ข้างในนะครับ ที่เราก็มาเพื่อเพิ่มระดับของสี ครับเพิ่มเพิ่มระดับของสี อย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ จะเป็นตัวตัวสีขาวที่อยู่ด้านในและตัวนี้จะอยู่ด้านนอกนะครับ เราจะ ลงสีเป็นจุดๆไป โดยจุดโดยโหนดเราต้องคงเดิมไว้อย่าไปลบมันนะครับ ส่วนที่ไม่ต้องการให้โชว์เราแนบสนิทกับตัว แบบเดิมนะครับ ส่วนที่การต้องการให้โชว์นี่จะขึ้นมานิดนึง ทีนี้เรามาดูนะครับตัวนี้เนี่ยที่เราดาไว้นี่เราจะลงเป็นสีค่อนข้าง อย่างสีเข้มนิดนึง แล้วแล้วตัวนี้เราจะลงเป็นสีอ่อน เมื่อเราทำการเบนสองชิ้นเข้าหากัน มันก็จะได้ระดับเดี๋ยวเราต้องปิดเอาลายนะเห็นไหมครับ เราก็จะได้ลำดับของสีที่แตกต่างกัน โดยการเบนเข้ามา ถ้าเราต้องการเพิ่มในในส่วนของ แนวเพิ่มเราก็กดลากลงถ้าต้องการหด เราก็กดปิดไปนะครับ แต่เราจะดูที่ฐานของ สีปากเป็นหลักนะครับ นี้เราจะ ลบก่อน ก็ ตัวด้านปากด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ จะเริ่มจากตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็ copy ขึ้นมาอีกชิ้นโดยการกดบวกที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ เป็นการเพิ่มขึ้นมาหนึ่งชิ้น จากนั้นเราก็ ลากเข้า แล้วก็ดาบให้เข้ากับ แสงสะท้อน ที่ มุมปากนะครับ โดยการดาบนี้เราจะไม่เพิ่มโหนดครับ เพราะว่าการเพิ่มโหนดจะทำให้ เส้นเบน เสียไปนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เราดูตามแนวของ ของแสงมัน แบบนี้นะครับ ในนี้ลงเราลงสี เราลงสี ทีนี้เรามาลองลงสีดูนะครับ เราก็ใช้วิธีดูดสีนะครับ ดูดสีจากริมปาก แล้วก็เติมเข้าไปที่แบบ แต่ทีนี้เราเราต้องการโครงใหม่นะครับ เราก็กดชิปแล้วก็ดูดใหม่นะครับ ดูดหาสีที่ต้องการแล้วก็เติมเข้าไป จากนั้นใช้พิกทูจับตัวต่อไปนะครับ แล้วดูดสีเติมเข้าไป จากนั้นเราทำการเบิร์นสองอันนี้เข้ามากันครับ เบนเข้าหากันแล้วก็นำเอาลายออก เราก็จะได้แนวปากที่ไล่จากสีนี้ไปหาสู่สีดำนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถจะปรับแต่งได้ ให้มันมากเข้าหรือน้อยลง แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับนี่เราจะถอยไปก่อน เราแต่งสีเราต้องค่อยมาค่อยมาแต่งทีนะครับ เราจะเก็บรายละเอียดในส่วนของส่วนอื่นไปก่อน แล้วค่อยมาลงสีทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเราปรับให้เขาเข้ากับรูปมากๆ อาจจะเพิ่ม step ขึ้นไปอีกนะครับ ไล่ step อีกก็แล้วแต่เรา ยิ่งทำมากก็ยิ่งละเอียดมากนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในเส้นต่อไปนะผมจะวาดให้ดูนะครับแล้วว่าเส้นต่อไปก็คือเส้น เส้นริมปากด้านในนะครับ จะมองเห็นอย่างนี้นะครับ เส้นริมปากด้านในเขาจะเป็นลักษณะเหมือนสีซึ่งเข้มกว่าขอบนอกนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูเส้นขอบนอก ถัดจากตัวนี้ไปนะครับ ถัดจากตัวที่ผมเพิ่งนับไป ตัวนี้ก็เป็นมุมปากนะครับมุมปากนี่เขาจะสีจะค่อนข้างอ่อนกว่าตัวมุมมุมด้านปากครับแล้วเราก็มาดัดให้ให้ใกล้กับให้เข้ากับแนวจริงๆของสีที่เห็นบนหน้านะครับ มันจะมีนี่นะครับชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นที่ผมเพิ่งดามใหม่เนี่ยให้เป็นสีเหลือง เห็นไหมครับมันจะเป็นระดับตัวนี้เป็นสีเข้มมุมปากด้านใน นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น สีอ่อนมุมปากด้านนอก รวมถึง มุมปากที่ เป็นแนวขึ้นมาแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมองดูจะเห็นเส้นมันวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ด้วย แล้วตัวนี้เป็น เป็นเส้นใต้ใต้ปาก นะครับ ทีนี้